น้องหลบหน่อยได้ป่ะครับช่วงนี้อยากไปสภาบ่อยๆครับไปไหม
ไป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 ทำลายสภามันรอได้เหรอนี่ถูกไหมล่ะถ้าไม่ได้กลัวกันอ่ะ
สิบเอ็ดวันเนี่ยกูให้เดินหน้าเดี๋ยวกูใส่ละโอ้โหก็มาดิกูไม่ได้กลัวเลยมาเลย
โอ้โห โอ้โห
ผมอยากต้อนไก่ให้โตก่อน
คนมีปากมันก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ถูก
ไม่เจอกันหรอกครับเพื่อนโอ้เดี๋ยวกูเหินขึ้นไปข้างบนเลยเฮีย
สวยดุกสวย
เข้าปั๊มตุ้มระเบิดตายหมด
สวย
ฮะ
สวยนะสวยนะเพื่อนสวยนะสวยนะใจเย็นๆหน่อยสวยนะใจเย็นหน่อยโอเคไหมใจเย็นหน่อยโอเคไหมเคไหมเคไหมใจเย็นหน่อยนะโอ้ไอ้เหี้ยค่อยๆค่อยๆดิค่อยๆคุยกัน
สวยลูกสวยสวย
อุ้ยลูกสวย
ลายเนี้ยเพื่อนลายเนี้ยแหละมุมปืนมุมก๊อตมุมก๊อตมุมเนี้ย
พี่โกลืมเย็บกระเป๋าเปล่าครับ เหมือนเห็นกระเป๋าพี่แตกห้าสิบห้า
ฮะพี่โกเลยกระเป๋าแบบกระเป๋าพี่แตกห้าสิบห้า
น้องหลบหน่อยได้ป่ะครับน้องหลบหน่อยได้ป่ะน้อง
เอ้ยฮัลโหลครับพี่ชายผมมาก่อนเนาะพี่พี่
หลบหน่อยได้
อย่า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 แย่งผมดูได้ไหมพี่
ไปสภาไหมถ้างั้นคุยสภาไหม
โอ้โห
สามทุ่มร้านเดิม
ใจเย็นดีกว่าครับพี่ใจเย็นดีกว่าครับ
ใช่
อันอันอันไม่เอาผมถามผมถาม
ล้อเล่งล้อเล่ง
ผมถามงี้ดีกว่าพี่ชโนนันไปไปไปทางไหนครับ อันนี้
ไปไหนครับอันนี้ไปไหนเนี่ยจะไปไหน
ไม่ไปไปทางไหนครับระหว่างฮิโรชิกับเชีย
ไปไหนครับ ไม่ได้ไปครับอยู่นั่งดูอยู่ตอนนี้
กูว่ากูว่าคุยไม่รู้เรื่องละกูว่า
ฮะ
คุยไม่รู้เรื่องละอันนี้
ยังไงนะครับหมายถึง
หมายหมายถึงว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องครับคนละเรื่องนะครับอันนี้คนละเรื่องละ
อ๋อไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาหมายถึงคุยเรื่องคนละเรื่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮัลโหลครับน้องที่ไหนอ๋อเอ้ยโทษทีพี่พี่พี่คุยเองดีกว่า
ช่วงนี้ช่วงนี้อยากไปสภาบ่อยๆครับไปไหม
ไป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 ทำลายสภาครับพี่เป็นอะไรครับเนี่ย
คุยกันหน่อยไหมครับลองคุยกันหน่อยไหม
ไปทำลายสภา โอ้อยากไปคุยสภาเลยครับพี่ แต่เขาว้าใครระเบิด
ใครระเบิด
แคสแน่บอกเลยแคสแน่ตั้มแคสแน่
บึ้มบัมซัมเบ้เนาะอันนี้ใครบึ้มบัมอ่ะฮัลโหล
แคสแน่
ไหวเนาะเอ้ยไม่เห็น
เออพี่แจ็คแต่ว่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสอะไอ้กดกดพวกนี้ไว้ก็ดีนะพี่เดี๋ยวมัน
ไม่ต้องเกิดเลย
ปัญหาเยอะเออ
ดี๋ยวไม่เกิดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกไหนหรอตั้มน้องชายพี่พวกไหนหรอพวกไหนหรอครับ
ไอ้พวกชุดดำๆเนี่ยแหละเออพวกแถวๆ
เสียไม่ได้หรอครับ เสียไม่ได้หรอ
ไอ้นีออนดำอะไอ้นีออนดำอะ
อ๋อลูกหมูสามตัวมันไม่มีอะไรให้กดหรอครับ น้องชายพี่น้องตั้มแล้วกดอะไรหรอ พี่มีแต่แบบ
น่าจะเป็นน่าน่าน่าจะเป็นตัวปัญหาสำหรับพวกผมพวกผมอะ
อ๋อไม่ต้องปัญหาหรอกครับเขาบอกถ้าถ้ารุ่นใหญ่จริงมัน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 รอได้เหรอนี่ถูกไหมล่ะถ้าไม่ได้กลัวกันอ่ะ
อืม
ไม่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 จำเป็นต้องกลัวครับกระทืบเลยก็ได้ตอนนี้
ครับ อ่าอะไรนะครับอะไรพูดอะไรนะ
ใส่กันเลยก็ได้ครับใส่กันเลยก็ได้
เอ้าเหมือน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 รีบเหมือนอ่ะถ้ามันรีบใส่มันเหมือนรีบมันเหมือนกลัวมากกว่าเนาะอันนี้เอ้ยเอ้าปึ้ม
มันมีคำนี้มันใช้พวกขี้แพ้นั่นแหละครับ
โอ้โห
กลัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ ผมไม่จำไม่ได้นะครับแพ้ล่าสุดเมื่อไหร่จำไม่ได้นะครับ
ผมยังไม่เคยเห็นตีเหมือนกันเลยครับก็ไม่ยังไม่เคยตีป่ะ
อะไรนะ อ๋อที่นี่ไม่เคยครับ ผมที่นี่ไม่เคยครับ
รู้จักคำว่าแพ้ใช่ป่ะ
ครับที่นี่ไม่เคยครับ
จะทำให้ดูไหมว่าแพ้เป็นไง
อ๋อใจเย็นดีกว่าครับพี่ให้ให้ผมเดินดีกว่าครับ
เอาลองท้าดูหน่อยสักหน่อยสิไม่ลองท้าดูหน่อยล่ะ
อืมมันสามสิบสี่สิบมันเล่นได้เหรอครับผมคน
เอาสามสิบนี่จะมาเล่นหมดเล่นหมดอยู่แล้วครับไม่สนกดหมดอยู่แล้ว
เออ
ชิวชิวชิว
เชลเชลปีศาจเชลเชลกดหมดไม่สนลูกค้าสวย
กดหมดครับกดหมดแม็ก
พี่พี่ลองถามเขาหน่อยดิว่าเขาเขาจะใช้ระยะเวลาการเติบโตแบบนี่นี่เท่าไหร่อ่ะได้รอเป็นปีผมไม่ไหวนะครึ่งปีอย่างนี้ผมโอ้โห
รถประมูลยังไม่มีเลยตั้มจะเอาอะไรมาสู้
ครับ
โอ้โห
เออ
ขับรถประมูลก็ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่ได้แปลว่าขับเก่งกว่าคนไม่ได้ขับรถประมูลเนาะ
ฮะ
เอา ฮัลโหลครับอันนี้
เอาไปด่าพี่เกตทำไม
พี่เกต
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณเกตไม่ใช่ครับเมื่อกี้เหมือนเหมือนน้องตั้มมันมาแซะเลยรู้บอกว่าขับรถประมูลยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้พูดอย่างเงี้ยครับพี่
อะไรผมผมยังไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ได้พูดเลยครับไม่ได้พูดอ่าหมอแบบนี้หมอกันแล้ว โอเคคันขาวอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าอันนี้นะ ถือว่าไม่ไม่ไม่เลียวนะเมื่อกี้พูดอีกอย่างพอบ่อยพอพอมาเจอบอกบอกอีกอย่างนะอันนี้
น้องผมไม่พูดอย่างนี้หรอกครับ
อืมไอ้ตั้มมาพี่ดูตรงนี้เลียวไม่เลียวน้อง มึงได้พูดไหมตั้ม
ผมไม่รู้หรอกแต่ว่าแต่ว่าพี่แจ๊คครับถ้ามีโอกาสอะกดกดพวกนี้เลยก็ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันมีของมันน่าจะมี
เดี๋ยวกูให้เดือนหน้าเดี๋ยวกูให้กูให้สิบเอ็ดวันเนี่ยกูให้เดือนหน้าเดี๋ยวกูใส่ละ
ปัญหามากกว่า SMD
โอ้โหสิบเอ็ดวัน เอาดีพี่ชายเพิ่มเอาสุดเลยดี
พี่แต่ว่าผมผมเห็นผมเห็นในรถอีกสามคนที่ไม่พูดเขากำหมัดใส่เราแล้ว
คนขาดหกคน
เฮ้ยกำหมัดไม่ได้อะไรหรอกกำไม้มาตีดีกว่ามา
โอ้โห
เอ้ยตรงไหนพี่ซื้อ
หวานเจี๊ยบโมเยลอ่ะ
เฮียเลยนะ
อยากโดนอยู่พอดีเลยช่วงนี้
ครับ
ยังไม่เคยรู้จักว่าแพ้เลยว่ะเล่นมาเพิ่งมา
สองตัวล้านเจ็ด
เพิ่งมาก็พาเดเวชนะไปสามแล้วเนี่ย
โอ้โห
อยากแพ้สักครั้งในชีวิต
อ่า
เอ้ยตั้มเขาว่าแพ้สะกดไงวะ
โอ้โห
สะกดไหม
ชอช้างชอช้างนอหนูสระอะปะ
โอ้ย
อันนั้นชนะนี่หว่า
โอ้ยให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอผมสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะสอนอาจจะสอนสะกดให้ได้เนาะคำว่าแพ้
อ่าเดี๋ยวไปสภากันดีกว่าปากซิ่งอย่างนี้เดี๋ยวชอบเลยแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ซิ่งนะครับอันนี้อันนี้โดนโดนซิ่งโดนซิ่งก่อนนะครับผมอันนี้โดนซิ่งก่อนนะครับผม
เดี๋ยวได้ไม่ได้มีแค่คู่เดียวด้านหน้าแล้วล่ะ
โอ้โห ดู ไอ้ตั้มพี่ว่าโฟกัสที่เฮียเซียกับฮิโรชิดีกว่าน้องพี่ว่าตอนเนี้ย เรื่องของเรามัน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 แบบว่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าน้องมันอีกไกลมันอีกไกล มันอีกไกลมันอีกไกล
ตั้มหกเดือนอย่างต่ำอ่ะกู
เออ
เอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นห้าเวทมูลหรือเปล่าฮะหกเดือนนะน้องใครเขาฟาร์มกันหกเดือนไม่มีเนาะ
อ่ารอดูรอดูรอดู
รอดู
รอดูรอดู
ครับรอดูรอดูเลยครับรอดูเลยครับหกเดือนมันนะฮะถ้าจะห้าเวทมูลต้องเลิกเล่นดีกว่า FiveM ครับหกเดือนนะครับผม น่าจะแก่ตายก่อนนะครับผม
ไปกันอีกทีมาเอาเรื่องปืนเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้ไม่เอานะ
ผมไม่มีครับผม
ผมถามหน่อยดิ
ถ้าตีก็คือตีครับ
แก๊งของ OVER นี่แก๊งแรกที่ตีนี่คือแก๊งอะไรครับเนี่ย
อ๋อก็ก็ก็
เอ็นไอ้นี่เปล่านมผงเปล่า
หมิ่นไปเถอะครับอยู่อยู่อยู่บนจุดสูงสุดระวังนะครับมันหนาวเนาะข้างบนอะระวังเนาะ
ไม่เคยไหนพี่สูงสุดครับเขาเรียกกันเองครับอันนี้ไม่ได้เคยไม่เคยปฏิญาณตัวเองนะ
อ๋อก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ดีแล้วครับอยู่นานๆเนาะบนนั้นน่ะ
ผลงานมันตอบเองครับวันนี้ไม่เคย
ครับถูกต้องครับให้ผลงานมันตอบเลยครับพอดียังไม่มีผลงานนะครับก็เลยไม่อยากพูดเลยเยอะครับ
พูดครับ
ก็ไม่ได้อยากพูดเลยเยอะนะครับผมพอดีเห็นเห็นพี่มาชวนเห็นมาชวนคุยก็เลยคุยด้วยเฉยครับผมกลัวเหงา
ครับ
พี่แจ๊คพอแล้วพี่เดี๋ยวเขาโมโหเราจริงพี่พอแล้ว
โมโหก็มาดิกูไม่ได้กลัวเลยมาเลย
ผมอยากต้อนไก่ให้โตก่อนพี่ผมอยากต้อนไก่ให้โตก่อน
กลัวเลยเราจะตั้มมึงคิดว่ากูกลัวเหรอวะ
เลี้ยงหมูให้ตัวด้วนก่อนเขาเชื่อทีเดียวพี่
นั่นแหละระวังโดนหมูมันเขมือบแล้วกันเนาะ
กูชอบแดกหมูตัวเล็กก็ดิมันกินง่ายกว่า
ว้าย
กูใส่กลัวโดนกลัวโดนตัวใหญ่แดกว้ายหมูเสียบไม้
เป็นได้แค่หมูปิ้งเท่านั้นแหละเราไม่มีทางเป็นหมูหันหรอก
โอ้โหเฮีย
หมูตัวหมูหมูตัวนี้มันสู้มีดป่ะเนี่ย
หมูน่าจะสู้กับไอ้กระทะ
โอ้โหอ่าคุณเกศก็เอาจะร่วมวงเขาใช่ไหมครับอันนี้ถูกไหมครับอันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะอันนี้มาถึงมาถือว่ามาสามเนาะอันนี้ เจ๊ไม่นะติดติดไว้ก่อนเนาะ
ตีไว้ก่อนใช่ไหม
ตีไว้ก่อนตีไว้ก่อน
บอกชนะไปสามแล้วดิพอแล้ว
ตีไว้ก่อนครับ รอรอรอดูรอดูไฟต่อไปเนาะรอรอดูไฟหน้าเนาะ
ครับเดี๋ยวดูไฟก่อนเนาะเอาอีกแล้วมึงจะเอาให้แค้นกันจนได้ใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้มันทำอะไรกันมันดูเหมือนเด็กเล่นกันเลยมันขับรถชนปั๊มกันไม่เลิก
เลยนะเมื่อกี้มันตั้งใจชนเลยเนี่ย
เอ้า
เขาเช็คตัวบั๊ก
มันไหวเปล่า
อันนี้เขาเขาเช็คตัวบั๊ก
อันนี้มันประกาศตีแต่กี่โมงวะพี่เลย
จดจด
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ประกาศตีทุ่มหนึ่งสองทุ่มไม่ซักกันเลย
ไม่แต่คนยังไม่พร้อมกันหรอมั้ง
อืม
หมายถึงฝั่งฝั่งไอเนี่ย
ตั้มเมื่อกี้พูดอะไรวะเสียง
เทียน่าจะพร้อมแล้วแต่ฮิโรชิน่าจะยังไม่พร้อม
เกินไปแล้ว
ยังไม่ออกมา
เลย
พี่ตรงไหนวะ
สูงไงน้อง
อยู่จุดสูงสุดระวังร่วงลงมาเจ็บเนาะเดี๋ยวระวังโดนซ้ำด้วยอะไรเงี้ยเวลาลงมามันเจ็บไง
โอ้โดนซ้ำมาหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นแพ้สักทีเลย
โอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากพูดอยากพูดอยู่อยากแพ้สักครั้งหนึ่ง ป่านนั้นเราไม่มีปืนครบแก๊งแล้วเหรอไอ้ทำ
โอ้โห
นั่นแหละดิ
ปืนครบแก๊งเอาไปทำอะไรหรอครับผมปืนครบแก๊งอะครับอยากโดนยิงตกรถแบบปืนครบแก๊งอะครับผม อืม
อย่าเลยกว่าอย่าอย่าดีกว่าพี่ มันจะเจ็บเอา
โอ้ยปืน
ผมไม่อยากทำร้ายพี่
ตามฟังพี่นะปืนมันฆ่าปืนมันฆ่าใครไม่ได้ครับน้องปืนมันฆ่าใครไม่ได้ครับ
พี่พี่ไปผ่าน SMD ก่อนนะ
ครับเดี๋ยวพี่
ผมบอกผมบอกผมบอกก่อนนะแต่มันเห็นไม่หมูนะ
ได้ครับก็ก็ก็บอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไต่เต้าไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรง tier
นะครับเนี่ย
ขอขอเคลียร์ตรง tier silver ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามขึ้นไปเนาะพอดีพอดี
จะเก่งกับแก๊งเล่นไม่เป็นเหรอครับอ๋อได้เลย
อะไรนี่ไม่เป็นไรครับคนคนเท่ากันครับมีอะไรเปล่าผมมีมือมีมือมีมือมีตีนเหมือนกันครับอย่าไปดูถูกคนอื่นเขาครับขอร้องเลยครับผม
ไม่ได้ดูถูกครับแต่ว่าก็เก่งกว่าเขาไม่ใช่หรอเห็นบอกเก่งนะเก่งหนาเป็นไร
ไม่ได้บอกเก่งกว่าเขาครับแต่แค่แค่บอกว่าแค่บอกว่าไหวหมดครับผมสู้หมดเลยครับ
ปากหวานนะครับเนี่ย
ครับหวาน
เจี๊ยบอย่าปั่นเขาเดี๋ยวเขาโมโหเดี๋ยวเขามานี่เราพี่ยาผมไม่อยากโดนตีพี่แจ็คไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่พอแล้ว
<laughs> มีกลิ่นเดือด
ปากน่าจับนะครับเนี่ยขอจับปากหน่อยได้ไหม
ได้ครับลงมาจับปากก็ได้เนาะบนรถอ่ะ เอาสุดชอบผมผมไอ้ทำเลยไอ้เหี้ยตามวันนะ สู้มืออยู่แล้วคนดูรออยู่แล้วมันๆอ่ะสดๆอ่ะผมชอบอยู่แล้ว
ตั้มใจเย็นตั้มพอแล้วตั้มไปด่าเขาทำไมล่ะตั้มมาเปิด whisper ด่าเขาอีกเนาะตั้มพอแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
เปล่าเปล่าพี่ไม่ไม่ ผมไม่ได้เอ้ย
ไอ้ฮัลโหลครับอันอันอันนี้ตั้มรับหลังเหรอน้องอะไรตั้มอันนี้แน่ปะไม่แน่ใช่ไหมอันนี้
ไม่ครับไม่มีครับมีอะไรพูดต่อหน้าหมดครับผม
ไม่ไม่มีรับหลังเนาะน้องชาย ครับเราคุยต่อหน้าเนาะน้องมีอะไรคุยกันดีกว่าเนาะน้องเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมีอะไรพูดกันตรงๆเลยดีกว่า
กูก็อุตส่าห์เงียบแล้วมึงก็เปิด
ใช่ไม่
whisper คุยกับกูเนาะตั้มพอเลย
โอ้โห ครับคนดูดูดูให้เป็น story แล้วคนดูปั่นปั่นแล้วคนดูไม่อย่าไปคิดอะไรเยอะ
ไอ้ตั้มแต่ถ้าถ้านานไปกว่าจะไม่อยู่นะตั้มถ้านานไปกว่าจะรอไม่ไหวถ้านานเกิน
รอไม่ไหวก็รอไม่ไหวก็ไม่ต้องรอครับผมพอดีไม่ได้ขอให้รออยู่แล้วครับรอไม่ไหวก็ไม่ต้องรอครับผม
เออ เอาเมื่อกี้บอกให้รออยู่เลยเอาไม่รองั้นไปสภาดีกว่าสี่สิบสามสิบเนี่ยมา
โอ้
มา
ยเด็กๆเขาจะอันนี้เอาน้องเขาจะ เขาจะดูว่ามันไม่
เอาก็ปากซิ่งปากหวานนี่
ซิ่งอะไรครับหวานอะไรครับหวานเจี๊ยบครับเฉยๆครับพูดปกติครับ
อ๋อโอเค
ครับพูดปกติเลยครับ
อ่ะสรุปว่ายังไม่พร้อมเนาะ
ยังไม่พร้อมไม่พร้อมครับตอนนี้ก็ยอมไปก่อนครับยอมไปก่อน
โอเคโอเคโอเค ยังไม่พร้อมก็ปากหวานไว้
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับยาครับ
ปากหวานไว้ปาก
สองสาม
ปากหวานครับ
หวานไว้
หนึ่ง
พี่ครับครับ
ปากหวานไว้โอเค
สองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
พี่ครับ
ครับครับผม
สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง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 สองหนึ่งสองสาม
เฮ้ยใครหนึ่งสองหนึ่งวัชรธรใครอ่ะ เอ้ย เอ้ย ฮัลโหลใครเป็นไรอะน้อง โอ้โห
ไม่เราคุยกันจนแบบจนละหมั่นกันแล้วไอ้เหี้ยมันมันไม่มากันเลยวะเนี่ยไอ้สัตว์กูรอตั้งแต่โฮมโปรเนี่ย
เออ
ตามตามสภาสายฟ้าดิมันอยู่ปะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเป็นรอ
มันมาปะ
ผม
เป็นชั่วโมงแล้วเขาอันนี้เขาอันนี้เขาจะตีบ้างอันเนี้ย
ผมว่าเดี๋ยวมันน่ากำลังจะมาละ
ฮัลโหลตั้มน้องเนี่ยอันนี้เขาจะตีกันบ้างหรือว่าเราหรือจะให้เราต้องตีกันก่อนเนี่ยกูเริ่มงงแล้ว
เห็นเห็นถ่ายรูปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไอ้เหี้ย
เออเนี่ย ไม่มาจ้ากะทีไอ้เหี้ย
ไม่รูปเก่าด้วย
ไม่เยอะชี
แม่ตั้มรูปเก่าด้วยมึงรู้ไหมรูปเก่าด้วยไอ้เหี้ย
เอาเหรอ ใช่อ่ะในในอุโมงค์
ที่มา
โคตร
อะนะ
ลงอ่ะเหรอ
เหลี่ยมอ่ะเออกูไปดูมาแล้วแม่งไม่มีเหี้ยแม่งแม่งจะหลอกเทียกูกลายเป็นควายแทนไอ้เหี้ยไปดูไอ้เหี้ยกูโคตรงงไอ้เหี้ยฮิโรชิแม่ง กูก็อยากเสือกจัดไอ้เหี้ยนะโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูซะ
อ่ะแล้ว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 อันนี้แทงอะไรครับ
เดี๋ยวใจเย็นนะอย่าพิมพ์คำหยาบนะ
เทียครับน้องเทียครับเทียครับน้องเทียเทีย
แทงเทีย
เอาก็เอาเงินแก๊งมาเอาเอาเงินแก๊งมาแทงทำไมน้องตั้มขำๆยี่ยี่สิบ
อ๋อ
เอ็ม ถ้าแพ้ก็ยุบแก๊งชิว
เจ็ด แต่แต่น่าจะยากนะเพื่อนผมไม่ไม่ไม่หมูนะน้ำท่อมอ่ะ
ๆก็ลองดูลองก็ลองดูเด็กลองเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ไง
มั่นใจได้ขนาด
เดิมพันกับยุคสมัย
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอเดี๋ยว
นั้น
ใหม่น้องยุคยุคสมัยใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้น้องซดซดน้ำสักสองแก้วเดี๋ยวน้องตื่นเลยเดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาละเดี๋ยวให้ซดน้ำหน่อย
อืม
เดี๋ยวมาละเดี๋ยวสายฟ้าฟาดมาละ
โอ้ยสายฟ้าฟาด
เดี๋ยวฟ้าผ่าด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวฟ้าผ่าเลยอะ
อันนี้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 ไม่รู้พี่เห็นเห็นหมอแล้วไอฮิโรชิที่กินใช่ไหมเห็นฮิโรชิเห็นเทียรอฮิโรชิมาชั่วโมงนึงแล้วตรงเนี้ย
ไม่ไม่น้องแต่โฮโปอะ
เออรอมาชั่วโมงนึงแล้วนี่สรุปใครกินกันแน่เริ่มงงแล้วอันเนี้ย
เออยังยี่อยู่ขยี้อยู่เราต้มเราต้มอยู่
โอ้โห
รอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาบอก
ถ้าฮิโรชิยังไม่เอาเด็กที่ลงไปเล่นเองพี่
เดี๋ยวสายตรงสายฟ้าเลย
สวย
นำคาละ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับสายฟ้าคุณสายฟ้าครับเอ่ออันนี้จะไฟเรียกครับผมรอดูมาเป็นชั่วโมงแล้วครับผู้ชมทางบ้านเต็มเลยฮะ
สวยพี่เม่งครับสวยครับพี่เม่งสวยพี่ โอ้โห
ตั้มว่าเราก็รอมาสองชั่วโมงไอ้ตั้มไอ้สัตว์
อะไรนะคุณฟ้า ผมผมพูดตรงๆว่าผมเชียร์ฮิโรชิครับในเรื่องการพนันครับ
เมื่อวานไฟท้ายเราก็รอมาสองชั่วโมงตอนนี้แค่ชั่วโมงเดียวเอง
สิบล้าน เออแทงไปสิบล้านจริง
สวยตามสวย
แต่ว่าน้ำศูนย์จุดแปดนะ แล้วแล้วไหวชิวเนี่ยเมืองบนอ่ะมาสักทีดิ เออ
ออกมันมาเลย
รออะไรนะรอแจ็คสิบคิว
พิมพ์เหี้ยอะไรวะ
ระเบิดกันตายกันแบบ
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้มัน
ระเบิดตายกัน
มันบอกว่าทางสายฟ้าฮิโรชินะครับบอกมาว่ารอหนึ่งรอเพื่อนหนึ่งคนที่ติดคิวอยู่สิบคิวฮะ
อันนี้กี่คนนะ
หนึ่งคนครับหนึ่งคนรอ
โอ้ยหนึ่งคน
มากกูรอห้าคิวก็ครึ่งชั่วโมงแล้วตั้ม
เออนั่นนั่นน่ะสิมันจะโดนแทรกโดนอะไรเปล่า
เขาเขาขยับไปแล้วเพื่อนเขาขยับไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกลัว
หยุดเลย
ไม่ไม่ผมผมว่าผมว่ามันจะไปแหย่รังแตนพี่เกตไป
ตามดิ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 
แทงมานี่นี่กัน
อุ้ยเหมือนไปแย่หลังแตนจริงว่ะเพื่อน
สี่ยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่
ฮัลโหลเพื่อนเป็นไรกันเพื่อนเงียบกันหมดเลยเพื่อนฮัลโหลอยู่ด้วยเนี่ย
อะไรกูไม่อยากพูด
เพื่อนไม่มีอะไรต้องพูด
โอเค กำหมัดไว้ก่อนเพื่อนกูรู้มึงคิดอะไรอยู่กูรู้
ได้กำไม่ได้กำกำทำไมเพื่อน
กำแล้วก็แบะกำแล้วก็แบะเพื่อนทำไมหรอ
กำทำไม
พูดเพื่อนคนมีปากมันก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ถูกอุ้ย อุ้ยแล้วมีสัตว์นึกกูเอาแล้วด้วยเฮีย เลย อยากสี่สิบสล็อตได้ไวจังเลยอยากมีปืนอยากมีมีดอะไรจังเลย
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์รักและความไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่